ตีกระบังไปได้เลย
พี่ดีโอมาไหมลูก โอ้ยตายสวยเกินโอ้ยชี้โดนกับกระดานคอยว่าเห็นพี่น้อง <laughs> พอเด้ออีพีบ่เห็นอีบ่เห็นน้องดีโออีกี้นี่ อันนี้ยูรีนะครับ ผัวเถื่อนผัวเถื่อนไปแช่ซอยกันต่อเด้อ น้องน้องอามเนาะ ลองให้ฟังหน่อยเร็วๆ FC ตัวโยงแต่งหน้าพร้อมลองพ่อจบโดนด่า หนึ่งสอง
โอ้ยเขาสีฟังพี่ยูรี
โอ้เทปย่านเกิน เอาแบบแข็งแรงอะนะแข็งแรงที่เขาไปไทยนะ แต่งหน้าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่สุดพักกันยืนแต่งอยวนนะไอ้ข้างถนนพักกันหัวสันนี่
ข้างกันกำแพง
ข้างกำแพงเพ่นสี คือเท่มากน้องยูริรอ <coughs> ขอบคุณนะครับ น้องดีโอกำลังตบตัวเองนะครับตอนนี้ตุบตับตุบตับเลย เอาเบาๆนะลูกเดี๋ยวน่าจะช้ำก่อนลูก
น้องโยกำลังโบกปูน
<laughs> เบ้าบาป น้องกำลังสวย
แขนแล้วก็มีรอยลายรอยลายตรงเอวแล้วก็มีกระโปรงขึ้นมา
พี่มีนาสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ น้องๆกำลัง
ตัดผมข้างหน้า
แต่งหน้าท่าปากนะครับพี่น้องเราจะถ่ายโปสเตอร์กัน นะสวัสดีเจนนี่เย็นตาโฟ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็เราก็นะคะกำลัง
ว้าย
ก็เอาใกล้หนูเกินแล้วก็กำลังนะคะแต่งหน้าทำผมนะคะเพื่อที่เราจะถ่ายโปสเตอร์ EP ที่29 นี้นะจ๊ะ29นี่คุ้มแห้ง
เมื่อกี้เกือบยกสูงไปเกือบติดแดงละ
เหรอ
ใช่
แต่29เนี้ยคุมไอ EP 29คุมแห้งค่ะ
แม่นบอเพราะว่า
เมืองหวัดโตเกียวล่ำซิงค่ะวันที่4แล้วค่ะ
ใช่
ได้ดูกลุ่มปิดด้วยนะคะวันที่7ค่ะ
เรียกว่า 2 in 1
โอ้
ให้สำหรับพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ
อ่าฮะเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรพี่กีอะไรนะเมื่อกี้นี่อ่านไม่ทัน
พี่กีอะไรครับ
พี่กีกีไม่อ่ะ
กีอาบน้ำหรือยังกี
กีคุย
อ๋อลองได้เลย เกียบน้ำแล้ว กีไม่คุย
จะแสนวิวแล้วผัวเถื่อนนะครับอย่าลืมแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ นี่อันนี้เมียเถื่อนนะครับนอนอยู่นี่ อันนั้นผัวเถื่อนอันนี้เมียเถื่อนค่ะไม่ใช่มีค่ะ โอ้ยนอนเฝ้าลูกเฝ้าเต้าพี่น้องเอ้ย
นอน โอ้ปลุกลูกปลุกเต้า
แต่ก็มานอนแองแม่งทา <laughs> เดี๋ยว ดูโปสเตอร์โตเกียวมิวสิกทีไรมีความสุขตลอดยิ้มตลอดนะเดี๋ยวคุยกับหมวดคนโอป้าถ่ายเนี่ยเอาสองพระเอกเนี่ยเอาไปยืนเป็นยังอยู่ห่างกันเลย
โอ้กระเสียผมมานั่งกับพี่แม็กกัดเทียบกันบ่ติดแล้วเนาะ
บัวเหรอ
FC
เหมือนกันรอ
บัตรจองตัววันที่4 ก็ได้เบิ่ง
ครับ
ลำซิ่งอยู่อุดรนั่นแล้วก็ EP ที่ 29 บอกเพิ่นแหน่
ครับสำหรับ EP ที่ 29 นะครับ จะได้ดู 2 EP 2 วันติดๆเลย
ครับ
ก็คือวันที่ 4 นะครับ เปิดวงโตเกียวลำซิ่งนะครับผมที่อุดรนะครับ
แม่น
แล้วก็อีกหนึ่งวันก็คือวันที่ 7 ก็คือ
วันที่ 7
โตเกียวโปงลางออนซอนเนาะพี่แม็กเนาะ
แม่นครับ
ครับ
บอกเลยว่าม่วนแท้ๆพี่น้องบออันเขาเจ้าเอิญมาอย่างก่อนอันเขามีอย่างมาให้แบบมีไหมมีแนวใหม่ๆมาให้แบบ FC ได้เบิ่งตลอดเลยพี่น้องเพราะว่าเพื่อแบบว่าทุกคนสิได้เห็นความแบบแปลกใหม่เนาะกับการที่เขาแบบว่าหาอะไรมานำเสนอสิบ่ได้เบื่อบางเพื่อนก็สิแบบโอ้ยเบิ่งหมอลำเบิ่งยีซุมือก็อยากเห็นอีหยังมันแตกต่างเขาก็พยายามหาแนวมาให้พี่น้องในเบิ่งในม่วนกันนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ
ที่สำคัญอย่าลืมซื้อบัตรพี่น้อง พี่น้องก็สิว่าโอ๊ยไปเข้ามือใกล้ๆก็ได้ดอกก็โอ๊ยฝากซื้อไปเลยพี่น้องรอมันคุ้มแม่ง
พอสื่อมือไกลๆแต่ที่นี่อนุมัติช้า เพราะว่ามันชนกันหลายคนเนาะ
แมนแมนแมน
แล้วก็มาเพิ่นสิมาบนแอดมินเนี่ยมันโอ้ยเป็นยังคืออนุมัติช้าแท้เนาะ
แม่น
เพราะว่าคนมาออกันวันสุดท้ายนะครับทุกคน
ครับแมนแมน
นะครับ
ครับ
วันนี้ทำอะไรกันคะ วันนี้เราถ่ายโปสเตอร์ครับผม
แมนครับถ่ายโปสเตอร์กับถ่าย teaser
ใช่ช่วงบ่ายก็มีถ่าย teaser นะครับ
แมนครับ
เพื่อนบอกว่าหน้าคล้ายกันค่ะอู้ยหน้าผมไม่คล้ายเลยครับ พี่แม็กหล่อกว่าเยอะเลย
บอเวียนอย่ารอเลยใครว่าเวียนมารอโอ้พี่น้องแป๊บนึงเด้อให้เดี๋ยวแป๊บนึงกินมาม่าแล้วอัน
สวัสดีครับ
ทาลิปจังหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ เอาเว้นมานั่งไก่พี่แม็กนี่มันก็เขินพี่แม็กเลยนี่เขาหล่อมากเลยนะทุกคน สวัสดีครับ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อครับฝากซื้อบัตรจองตั๋วนำครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่จิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ปักหมุดให้แล้วนะครับ
ปักหมุดไปแล้วนะ
ไว้เรียบร้อยแล้ว รอบนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก
แม่นครับ
ครับ
พี่น้อง
ได้ดู 2 วันเต็มๆเลย 2 คอนเสิร์ตใหญ่ 2 วันเต็มๆนะครับ คุ้มมากเลยนะครับผม วันที่ 4นี่เปิดวงโตเกียวลำซิ่ง ครั้งที่ 2 ย้ายคาราวานไปเปิดวงที่อุดรธานีบ้านเกิดบอสบิ๊กนะครับ
แม่นครับ
อยู่ที่วัดทิพย์สันติวันอยู่ซอยจินตคาม อยู่ติดกับบ้านของย่าจันทร์บ้านของบอสบิ๊กเลยนะครับ
ครับผู้ใดอยู่ไกลๆก็ไปให้กำลังใจกันได้นะพี่น้องนะเวทีเรื่องไปกันหลายๆนะพี่น้องรับรองม่วนแท้ๆเนาะอันนี้ก็เป็นเที่ยวที่สองเนาะสำหรับอันโตเกียวลำซิ่งของเราเนาะไปเปิดวงเนาะ
ใช่ครับพี่แม็ก ครับ
จากขอนแก่นไปอุดรนะครับพี่น้องบอกเลยว่าม่วนแท้ๆนะครับ
ยกค่ายด้วย
แม่นครับยกค่ายไปกันเมินเลยครับโอ้ซื้อ
ครับ สำคัญคือชมฟรีหน้างาน
แม่นนะครับ
ชมฟรีหน้างาน
แม่น
ก็จะมีการล้อมรั้วสังกะสีเหมือนเดิมเพื่อตรวจอาวุธ
ครับผม
นะครับ หน้างานชมฟรีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในออนไลน์เนี่ย เราจะตัดเข้าไปดูในกลุ่มปิด EP ที่ 29 นะครับ
แม่นครับ
ก็จะเป็น 2 คอนเสิร์ตใหญ่นะครับ ในรอบนี้
โอ้ซื้อกันแล้วซื้อ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไลฟ์แต่เช้าต้องแอบมาดูเวลาทำงาน <laughs> ครับอย่าให้เสียเวลาทำงานนะครับ สวัสดีจ้าน้องเหวินน้องแม็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าให้มันกระทบเวลาทำงานของพวกพี่นะครับ
สบายดีสบายดีครับ
เป็นวางสีได้พี่แม็ก
ว่าไงครับ
ตั้งแต่ติดตามโตเกียวเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
คือมันแจ้งเตือนมันเด้งตึ้งขึ้นมาต้องกดเข้ามาดูตลอดครับ
พี่น้องเปิดแจ้งเตือนไว้ว่าเขาก็มีอย่างว่าอัปเดตให้พี่น้องในเบื้องตลอด
เข้ามาแล้วหาทางออกไม่ได้ นะครับ
จูนนี่มาไหมครับมื้อนี้ครู่จูนมาเดี๋ยวมานะครับติดภารกิจที่โรงเรียนนะครับครู่จูนมื้อนี้ครู่จูนมาเดี๋ยวมา
น้องเวิร์นพร้อมแล้วหล่อขึ้นขอบคุณครับ หล่อแพ็คคู่ขอบคุณครับป้าหล่อแพ็คคู่ครับผม
แม่สู้ไม่ค่อยนี่หรอ
เดี๋ยวออกไปซื้อค่ะตอนนี้ดูไลฟ์ก่อน ครับ หล่อทั้งสองคนละแบบผมครับ
ขอบคุณครับ
พี่แม็กนี่เขาจะหล่อแบบโอปป้าเกาหลีหล่อแบบดาราเคป๊อปนะครับ ส่วนผมนี่ก็ อยู่ทงไฮทงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับเฮ็ดไฮเฮ็ดหน้าอยู่ทงไฮทงหน้าเนาะมันก็สิหล่อแบบบ้านๆนี่แหละครับพี่น้องครับนะครับคนละสไตล์เนาะ
แต่เข้ากับยูทงอยู่หน้าเลยนะ
แม่นมาครับ
สบายสบายครับพี่น้องครับ
มันจะมีมือใดมือหนึ่งอยู่ดอกเข้าสิ ได้ออกไปแคมปิ้งอยู่
เดี๋ยวไปแคมปิ้งแม่
ครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีสองหนุ่มชมจากสมุยสวัสดีครับ FC สมุยอยู่ไกลมากเลย นี่พี่คนนี้ก็อยู่สมุย ครับตอนสมุยผมไม่ได้ไปช่วงนั้นคุณยายไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ได้ไปด้วย
ครับ
นะครับ
แต่ FC สมุยเนี่ยเข้าหลายแห้งเลยพี่น้อง
ครับ
แน่นแน่นแห้งนะครับจากงานวิธีที่ไป
เพื่อนบอกว่าอยากให้ไปรอบสองว่าสั้นสมุย
เดี๋ยวจะได้เจอกันอยู่นะผมว่า
บอกเจ้าภาพเลยครับจ้างเลยครับจ้างเลย จ้างเลยครับสมุยรอบสองครับ น้องแม็กเคยเล่นละครไหมคะเหมือนเคยเห็น
อ๋อจริงๆยังไม่เคยเล่นครับแต่ว่าสิ่งที่มีงานแบบเป็น ทีวีไหมครับพี่น้องเป็นรายการเป็นอย่างสิ่งเป็นโฆษณาเนี่ยไปสิ่งมากกว่า
ครับ น้องวันทำอะไรหล่อมากทำอย่างไรก็ ลดน้ำหนักครับ ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นครับ นะครับ
เก็บไว้พี่ด้วยเด้อเดี๋ยวพี่จะไปนู่น
เอาพี่ไปแล้วป่ะครับเอามาสร้างมาครับครับ
พี่หนุ่มขอ5 วิ
หล่อแท้สองหนุ่มขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ่าวแม็กหล่อโพดโพ ผมก็ว่าพี่แม็กหล่อครับหล่อมากๆเลยแหละ
ครับ
น้องแม็กนี่น้องแม็ก ใช่ใช่ หลับไม่ลงจริงๆครับ สวัสดีน้องเหมือนน้องแม็กค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเหมือนคือผอมไว้แท้บอกเคล็ดลับเนี่ยบอกไว้ดีครับพี่2 เดือนเต็มเลยครับผมกว่าจะลงนะครับ เคล็ดลับนี่บอกไปหลายรอบมากเลยนะครับบอกไปหลายรอบมากเลยเคล็ดลับอยู่ในเพจสวัสดีแม่แซมครับสวัสดีแม่แซมครับ
แซมมาแม่
สวัสดีค่ะ
ซื้อตั๋วในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณครับซื้อบัตรแล้วจ้าขอบคุณครับ
มวนแห้งค่ะพี่น้อง
เป็นมาครับ
โปงรางออนซอนพี่แม็กจะเป็นอะไรนะจะเป็นไหหรือจะเป็น
บอก พี่แม็กซ์เป็นแทนครับ
จะเป็นไหหรือจะเป็นอหย่างคะพี่แม็ก
ครับแก้บครับผม อยากเห็นพี่แม็กเป็นกับแก่บอสแบบถอดเสื้อโซ่ซิกแพคเต้น ด้องแดงด้องแดงด้องแดง
สิแกกินข้าวอย่าง
สวัสดีครับ
หากินข้าวกินน้ำไปคุณหน่อยอย่าเป่าแล้ว
พี่หนุ่ม
ผู้บ่าวอะไร
พี่หนุ่มจะเอาไปด้วยไหมแบตจะหมด
ฮะ
20%
เอาเหรอ
ใช่ครับ
เอาก็สิขึ้นไล่หน่อยเถอะบอสสิว่าจม
ขออนุญาตแป๊บนึงได้พี่น้องเด้อ
จิมเมอร์
เอาให้หมดไปเลยเอาอนุญาตนะ
เอาให้หมดไปเลยเหรอ
หมดก็หมดไปไม่เป็นไร
ไลฟ์เครื่องใหม่ดีไหมครับ
7 นาทีแล้ว
12นึงไหมครับ
12 นาที
ครับมันบ่หอน30เลยครับ
จะบอดสีดาข้อเอาหันตี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไลฟ์ไปด้วย
สวัสดีครับ
เพื่อสิเบิร์ดเครื่องหน่อย
แม่แซ่บหรอ
พี่เหวนก็รอใช่เนาะขอบคุณครับ ทั้งรอทั้งน่ารักเสียงดีคุณแล้ว เราส่วน คือสิ่งที่ในชีวิตนี้ขาดหายไปเลยค่ะโอ้
บอลยอมรับไหมเนี่ย
คำพูดคำจานี่คือแบบ โอ้ my god สุดๆมากเลย เขาบอกว่ามันคือส่วนหนึ่งที่หายเป็นจากชีวิตว่าท่านว่าป้าขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ
นี่ก็ขอ
ผมอึ้งมากเลยกับคำพูดคำนี้
นี่พี่น้องเนี่ย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่คนหล่อคนหนึ่งยูริมานี่เร็ว
เร็วเร็ว
นี่คนหล่อคนหนึ่งนี่
สวัสดีครับ
ครับ ใส่สุดเพชรขึ้นนี่แม่สิตายน้ำล่มเป็นแถวเลย
ซิงเกิลเพิ่นเดซิงเกิลใหม่ผัวเถื่อนนี่เด้พี่น้อง
หัวเถื่อนเนาะฝากเพลงใหม่หน่อยลูก ปล่อยเมื่อวานนี้
ฝากกันด้วยครับผมเพลงผัวเถื่อนนะครับปล่อยเมื่อวานนี้ตอน6 โมงแลงนะครับ
ผัวเถื่อนคือจังอันพี่หวนคือจังพี่แม็กนี่เนาะผัวเถื่อน
อันนี้พ่อเถื่อนครับผมเหลือเลือกผมไม่ให้เอา ครับ
เดี๋ยวไปของแบบวันนี้
ครับ น้องเจงแน่น้อง
แม่ครับ
น้องเสียงดีเด้ น้องยูริเนี่ย ใส่สุดเพชรขึ้นว่ามันพระเอกคนแล้ว
เล่าเป็นแบบหวานๆให้ไม่ดีหรอ
เป็นวงใหญ่ ครับ
เป็นตาหักเลย
ว่าจะพักแต่เพราะรักอะไรนี่พี่แม็ก
ว่าจะพักแต่พอรักไม่ต้องกด
ต้องกดซื้อ
ใจโอ้ขอบคุณครับ
ครับ ทั้งหล่อทั้งน่ารัก
เขาเขียวไหม
LD เสียงดีเว้ามวนขอบคุณครับ
ชอบพี่หวันหรือเปล่า
ชมจากสระบุรีจ้า
ก็คือพี่บอลต้องไป
คือหล่อแท้คะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ผอมลงหน้าคมขึ้นเสียงนุ่มหูมากขอบคุณครับ มักเบาเสือดำด้วยเนาะ โอ้ยมันก็เป็นตาฮักแล้วเนาะครับเบาเสือดำนะเนาะ
ขอบคุณครับ
ของแท้อยู่แล้วของแท้อยู่แล้ว
น้องฟุกมาไหมครับ
นั่นผมเป็นผู้ชายด้วยกันเนี่ย
น้องฟุกไม่มาครับมีแต่พี่น้องฟุกมา
มีแต่พี่น้องฟุกครับ
ขนาดผมเป็นผู้ชายด้วยกันเนี่ยผมเห็นพี่แม็กนี่ผมยัง อ่อนระทวยเลยนะครับ จะบอกให้แบบคนยังรอแห้งนะเกาหลีแห้งอ่ะ
ขาวฟุกมาบอกว่าอันนี้โดน
ฟุกมาบ่ครับ ฟุกมาบ่มาเด้อมาเด้อมาเขากล่องน้ำกันเร็วๆครับ
อุตส่าห์ไทยให้บึงดิ เออจะแหลกว่าไอ้แหลก
ไม่เห็นบอก
เออว่าเห็น
โอ้ยแต่ไป
ว่าเห็นเงยหน้าให้เพิ่นไปก้มต้องหัวมันเบิ่งเนาะ
เอ้านั่นบุรี
นั่น
อันไปซาวเช็คเด้ ครูจูนี่แล้วใส่หมวก เออ เขาก็ทายตั้งโดน ครูจูนี่มาไหมคะ ว่าซั่นนะ
เปิดกำอยู่นะ
ผัวเถื่อนครับ เถื่อนอีหลีครับ เถื่อน เถื่อนนี่ต้องเป็นยังไง
ถามหาฟุกเนี่ย
มาฟุกมา
มา มา มา
เออ เงยหน้า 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 เออ
บูลลี่
นี่
บูลลี่ผม
นี่มาแล้วเนี่ย เอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาบอกว่าน้องฟุกเด้าเก่งๆ หน่อย แล้วฉันแอวอ่อนๆ หน่อย
แอวพวกยังแข็งอยู่ครับ แอวพวกยังแข็ง
เออ ต้องฝึกเยอะๆ เออ
ตอนนี้เรากำลังหาสกิลการเด้าอยู่ครับพี่น้อง
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังหาสกิลอยู่ครับผม เป็นกำลังใจพวกมันด้วยครับ
ให้น้ำตาลสอนให้แล้วลองอ่อนเลย แอวน่ะ แอวอ่อนเลย น้ำตาลสอนให้
ต้องอย่างนี้
เมลอน กินเมลอนเลย
เออ เบิ่งไปก็อมยิ้มไป โอ้ยเนาะ
ละลายอ่ะ
เพลงผัวเถื่อนให้ปังๆ โอ้ย ฝากไปติดตามน้องให้กำลังใจน้องยูริหลายๆ ด้วยครับเด้อ
นครศรี วันนี้ขอให้
ใส่ชุดเพชรหล่อ
ขอให้ถูกๆ นะครับ ขอให้ปังๆ นะครับ วันนี้นะครับผม
ซื้อหวยให้ถูกก็ โอ้ พี่น้อง โอ้ แม่น เออ ลืมข่าว วันนี้วันที่ 1 แล้วพี่น้องเนาะ ขอให้มันมาปังๆ แล้วได้มาซื้อบัตรเข้าชมตั๋วคอนเสิร์ตของโตเกียวมิวสิกเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ 4 โมงแลงออกปุ๊บ มันมานปั๊บเด้อครับ
สองคนนี้หน้าตาเหมือนกันมาก
แต่ผู้นี้แล้วสิเคลื่อนอัน
พี่กีตาร์เหรอ
ย่าทวดดิพี่น้อง
เอ้า
ย่าทวดแล้วนอนอยู่
อ๋อ ย่าทวดแล้วสลบอยู่ตอนนี้
ปากีแล้วนอนอยู่นะครับ
ปากี
ปากี แล้วปา แต่ว่าเราไม่ได้ปากีนอนนะครับ
ตอนแรกก็ไม่นอนครับ ตอนนี้สลบไปแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ตัวสองครับ โตโย่ครับ ไม่ใช่โตโน่นะครับ ตอนนี้ โตโย่ครับ ขอบคุณครับผม
โตโย่เหรอ
ใช่ เป็นโตโย่ครับ เป็นโตโย่
โอ้ย อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อ อย่าลืมซื้อบัตรกันนะครับ รอบนี้ได้ชมถึง 2 วันด้วยกันนะครับพี่น้องครับ ทั้งโตเกียวลำซิ่งที่เฮาสิไปอุดรกันนะครับ แล้วก็ในวันที่เฮาสิเฮ็ดอันกลุ่มปิดนะครับ กับโตเกียวอันโปงลางเนาะพี่น้องเนาะ แม่นผู้ใดมักกัน
ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ
มาเบิ่งกันได้นะครับ
ฝากด้วยนะครับว่าไอ้
อ่ะ ฝากด้วยนะครับ
อะไร
ฝากยังครับ
ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ว่าพวกเราจะได้แสดงเป็นอะไรนะครับ
ขอบคุณครับ โอ้ย เช้าๆ แบบนี้พากันกินข้าวกินน้ำยังครับพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งไลฟ์ อย่าลืมกินข้าว
มันบ่เช้าแล้ว มันเลย 11 โมงแล้ว
เอา 11 โมงเช้า
11 โมงเช้า อ๋อ 11 โมงเช้า
ถ้าเที่ยงมันจังสวย เออ เนาะพี่น้องอย่าลืมกินข้าวกินน้ำกันนะครับ สิได้รับชมไลฟ์ของเฮานะครับ ดูคอนเทนต์ต่างๆ ของโตเกียวมิวสิกอย่างมีความสุขนะครับพี่น้อง กินข้าวแล้วก็แปรงฟัน ฟินเด่นแปรงฟันนำเด้อพี่น้อง
อย่าลืมนะครับ
แปรงเที่ยง แปรงแลง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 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 โอ้ ครูบิวมากเนาะพี่น้อง ถ่ายโปสเตอร์นะครับ ถ่ายโปสเตอร์ ถ่ายทีเซอร์กันครับ
แขกมาแล้ว
พี่หนุ่ม
ครับ
ผมแจ้งก่อนนะ ขึ้นประตูหลังเลย
พี่แม็กคุยรอเลย
ว่าเสือดำนั่นก็รอเลย สวัสดีครับ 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 โอ้ สวัสดีนะครับ
บ่ต้องแจ้ง เขาไปเลย เขาไปเลย
ครบสัก 20 นาทีไหม
ได้ครับ โอ้ ตอนนี้ยังได้อยู่ โอ้ ได้อยู่ แม็กตัวไหนบอกหน่อย คือหยังครับพี่น้อง แฝดสาม โอ้ แฝดสามหน้าเหมือนกันมากคุณบอ
แต่งหน้า
คุณบอฟังลำ
ตรงนี้เลยเนี่ย นี่แหละครับ
มาอุดรอยู่ไส พี่เวิร์นครับ บอกกันพิกัด บอกพิกัด
วัดทิพย์ครับ
อีกรอบนึงครับ
วัดทิพย์ ข้างโพลีเทคนิค ซอยจินตคาม
สันติวันวัดทิพย์สันติวัน
ครับ
ครับผม คนอุดรเขาจะรู้จักวัดทิพย์ ซอยจินตคาม ข้างโพลีอะครับผม พูดง่ายๆคือวัดทิพย์
วัดทิพย์นะครับ
วัดทิพย์
แม่น หน้างานชมฟรีนะครับ หน้างานชมฟรีนะครับพี่น้องเด้อ โอ้ สบายดี สบายดีนะครับ สบายดี สบายดีพี่น้องฝั่งลาวนะครับ สวัสดีวันเพิ่นออกได้ตัวไหนครับ โอ้ บ่ได้เลขเลยครับผม ผมซื้อบ่ค่อยถืกก็เลยบ่ค่อยได้ซื้อนะครับพี่น้องครับ
งวดนี้เขาบอกว่า 3 จะมาแรง
3 บ่ครับ
0 จะดับ
0 จะดับ
อยากกินส้มเนื้อ
ถ้าไม่เชื่อก็ลองเปิดพัดลมดู
เอาสาว
ส้มเนื้อ
ครับผม
ส้ม
เอาละ เอาละ ชอบเหรอ ชอบเหรอ
3 มาแฮง 0 สิดับ เป็นความ
3 มาแฮง 0 ดับครับ บ่เชื่อไปเปิดพัดลมเบิ่งกันเลยนะ ครับผม
ถ่ายคลิป
<laughs>